คันตัวไหนนี่
ตัวนี้เก้าพัน
เก้าพัน
แม่นแล้ว
อ๋อ
คักคักครับว่า
อันนี้แบบมันเปล่าเออหนักอันนี้เนาะ
โอ้หนักนะ
โอ้
ไม่ได้ขึ้นนะ
หนักอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปหาไม่ได้อีกแล้ว
ลูกค้าหลายพี่น้องมานี่ต่อเนื่องเลยเบอร์ดี้พูดไทยหน่อยสิพูดไทยหน่อย
บ่เป็นดอก
<laughs> ตอนอยู่หล่นว่าเก่งกันเลย
บ่มักบ่ลูกนี่นี่เจ้าหญิงนี่บ่มักบ่
ลูกค้ามาต่อเนื่องพี่น้องมานี่ลองได้พี่น้องอะลองได้ซื้อถามได้เนาะบ่ซื้อบ่เป็นหยังเนาะถามได้ลองได้ร้านเราบริการได้เต็มที่พี่น้องลองเกิดลูกค้าร้านนี้เนาะราคาเป็นเป็นกันเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไก่ลงมาสวยแล้วเรื่องเนาะเพราะว่า ลูกค้าก็หลายพอสมควรนะพี่น้องมื้อนี้เราเรื่องก็ขายแบบต่อเนื่องเลยพี่น้องดีใจนำนางหลาย
แบบน้ำบ่
แล้วเรื่องใจดีพี่น้องลดให้ให้ลดให้ต่อทุกทุกคนลูกค้าเพิ่น
น้ำมันเจ็บตีนนะบ่ใช่นะร้อยเจ็บอยู่บ่เอาจำตัวเองแค่ได้เด้อ
ก็แบบนี้ก็งามได้ อืมมันเป็นแบบทรงผู้ใหญ่มีเบอร์หน่อยเบอร์ใหญ่ตัวนี้ก็มีคาเฟ่
เพิ่นสั่งข้าวเปียกมากินพี่น้องยังบ่ได้กินเลย
พอดีแหละ
ขอบใจหลายเด้อเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง
หักหักเอาหน่อยกว่านี้หน่อยโพดดิ เนาะเบิ่ง พอดีเอาเข้าได้ก่อน อ่า เกิบได้ล่ะ เขาเบิ่งอยู่ไหนนี่ เขาเบิ่งโลดเด้อ
เขาเบิ่งได้เด้อเกิบเด้อ ถามได้เบิ่งได้ บ่ซื้อบ่เป็นหยัง ลองได้เบิ่งได้เนาะถามราคาได้ น้องสาวเราขายเกิบมื้อนี้มานเลยพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้อง ส่งนะเอานั่งสองร้อยเช้าเอานะเอานั่งสองร้อย เอาเอาอย่างละสองร้อย
ลูกค้าซื้อหลายเราก็ลดราคาให้หลายพี่น้อง
เสือกับแขนยาวกับแขนยาวสอง
ลดทุกอย่าง
เกิบดิ เกิบที่เขาเอามาที่ใดรุ่นเลยบ่ได้ เสือเด้เสือแขนยาวเด้ อันเสือแขนยาวนั่นอืมมันจะมีมีหมวกแล้วก็มี แต่เป็นสิบก็มีได้อล่ะพวกสิบก็มี
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งรอบๆเนาะ ร้านแต่ละร้าน ทางทางนี้ตลาดเอิ่นขายของสดพี่น้องทางนี้ คนก็หลายอยู่ทางนี้ พู้นแหละพี่น้อง คนหลายพอสมควรพี่น้องมื้อนี้ อืมคนหลายพี่น้องมื้อนี้สะพอยังดาวเรืองยังขายดีเนาะ
ดังดีดีนะ ว่าดังดีจะได้เฮาร้านนั้นเนาะ เออ
กลับมาแล้วพี่น้องได้กินแล้วบัดนี้
สบายดีพี่น้อง กินข้าวพี่น้อง
กินซะบ่รบกวนแล้ว
กินน้ำแป๊มกินบ่เบิดอ่ะ พี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องคนใดเนาะยังหาร้านดาวเรืองบ่เห็นเนาะเดี๋ยวไก่สิออกไปข้างนอกเนาะ อ่า ตามซอยเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวไก่สิออกไปเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะตั้งแต่เริ่มต้นเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มต้นหม้องซอย ร้านขายคำดีกว่าเนาะจั่งก็ง่าย นี่เด้อพี่น้องอันนี้หม้องเป็นคิวหม้องจอดรถเนาะ ย่างเข้าไปเลยพี่น้องตรงเข้าไปเลย ตรงเข้าไปเลยพี่น้อง เราสิเข้าซอยระหว่างกลาง ร้านขายคำเลยพี่น้องเนาะ อันนี้ร้านขายคำสันติ อันนี้ร้านขายคำ อ่าวัฒนานะพี่น้อง ตรงเข้ามาเลยพี่น้องเข้าตรงกลางซอยขายคำร้านขายคำเลยพี่น้อง ลงเข้ามา เป็นซอยแรกเลยพี่น้องอะ เลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวซ้ายพี่น้องตรง นี่ ร้านอยู่ขวามือนี่เลยพี่น้อง บ่ยากพี่น้อง ตามหาร้านดาวเรือง
มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวลดราคาพิเศษให้
อืม
ได้อิหยังล่ะส่งบ่
ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ากำลังมาเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดหมานก็ผู้นั้นได้พี่น้อง แหผู้ใดหมานตึกปลาเนาะก็ผู้นั้นได้ปลา เอ้า น้ำข้อยเด้อกินเบิดเด้อ หวงน้ำเมียบัด
อืม เย็นเลย
แซ่บอีหลีนะพี่น้อง
แซ่บบ่ เจ้าบ่อยากเข้าบ่ซะ อยากเข้าแล้ว
ยังหากินข้าวเปียกกับเจ้าเมื่อกี้เนาะ
อืม
หาก็กินข้าวเปียกกับเจ้า
แม่น คุยได้อยู่ดอก
ลูกค้าดาวเรืองพี่น้อง เข้ามาแล้วเกิบพี่น้อง ลูกค้าซื้อเกิบอีกแล้ว
คือถามก็ได้เพราะว่าใช้มันงานได้ขนาด
เอายังบ่ เลือกก่อนได้เด้อ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวดาวเรืองก็ลดราคาอีก ลูกค้า ลูกค้าประจำลูกค้าเคยซื้อเพิ่นลดลดบ่ยากพี่น้อง
เป็นยังไงได้มันเป็นงาน สี่สิบสี่ ใส่ม่วนเด้อ ส่งเสือได้บ่เบิ่งเอาบ่
ลดให้เพิ่นแล้ว
สี่ร้อยเอาน้ำเพิ่น
อ๋อ
ปกติขายห้าร้อย ส่งเสือได้หมดเลยเนาะส่งข้าวยาวก็มีได้ดีหน่อย สีแล้วปะ
แหนะ นำเอาเงินสิเก็บไว้ให้
ได้ยังตื่มบ่
โอ้ เจ๊เรานี่หมานเด้อ
เอาให้เจ้า
อะ ขอบใจหลายๆ
บ่หยอก
เบิดเกลี้ยงเลยพี่น้อง ถาดนี่ ถาดนี่ แล้วก็สองถาดนี่อ๋อ นางขายมานเด้อมื้อนี้ นางสั่งอีกแล้วพี่น้อง ให้แล้วพี่น้องก็ขอมกขอบใจนายเนาะทุกการสนับสนุนทุกการกำลังใจเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ
แม่นแหละ ขอบคุณหลายๆเด้อท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจพวกเราขอบใจหลายๆ
อืม อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเนาะ ขายดับเอ่อขายดิบขายดี จนเกลี้ยง
อื่นเกิดมาใหม่เด้อพี่น้องใครอยากมาอุดหนุนก็
อืม
เข้ามาเบิ่งได้
มื้ออื่น มื้ออื่นจะสั่งจากครูเฮ้ย
สั่งเกิบอันสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่ง
อืมสอบหนึ่ง
อืม
สิบสิบปลายแพ็คมันสิเป็นแพ็คเด้
อืม
ประมาณเกือบร้อยพู้นแหละ
เกือบร้อยคู่
สั่ง